ก็วันนี้ ครับพามาดูรถ โซล่า mobile generation ใหม่นะครับ ที่ทางเราได้ทำไว้ สามารถกางได้นะครับ เคลื่อนย้ายง่าย แล้วก็ นี่ นะครับ พับปรับได้ เหมาะกับท่านใด มีพื้นที่เยอะนะครับ หรือมีไร่ อ้อยไร่มันเยอะนี่เหมาะเลยครับ เคลื่อนย้ายได้ มีบ่อบาดาลหลายบ่อ หรือมีสระหลายสระ ก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ ตัวนี้นะครับ ใช้ได้สามแรงนะ เก้าแผงสามแรงม้า กางก่อนนะครับ กางก่อน ก็ใช้เวลาออกแบบและทำประมาณสองเดือนนะครับ ตัวนี้คิดออกแบบ นี่ครับ กางได้ครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าโซลาร์เซลล์ gen ที่สี่นะครับ ที่ทำ ที่ออกแบบมานะครับ ก็เป็น gen สี่ gen แรกที่ทำก็จะอยู่ที่ ช่วงฟาร์มนะครับ gen ที่สองนี่เป็นโครงแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้าง gen ที่สอง ก็สามารถปรับโค้งแดดได้อีกเหมือนเดิมนะครับ มดแดงเยอะมากเลย นี่ปรับได้ด้วยนะครับ นี่ แบบนี้เลย นี่คือเจนที่สี่ที่ออกแบบมานะครับ ส่วนเจนที่สองถ้าใครเคยเห็นก็นี่ตัวนี้เลยเป็นโครงสร้างเจนที่สองพับ ซ้ายขวา เนื่องจากเจนที่สองเจนที่หนึ่งเจนที่สองปัญหาคือว่ารถมันยาวนะครับ ไม่ต่ำกว่า สี่เมตร ก็เลยคิดเอ๊ะทำยังไง เราจะต้องการขนแผงเก้าแผงเนี่ย ด้วยที่ตัวรถให้มันสั้นๆ แล้วก็แคบลง ก็เลยคิดเป็นเจนที่สี่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนเจนที่สี่เนี่ยครับรองรับแผงหกร้อยวัตต์ เก้าแผงก็สามารถใช้ปั๊มห้าแรงม้าได้เลย ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ ก็ถ้าใครติดตามทางเพจเหมือนเดิมครับ ดูดน้ำออกจากนาพญานาค ห้านิ้ว ใช้ปั๊มสามแรงม้าครับ นี่ แบบนี้เลย ดูดน้ำออกจากนาครับ โอ้ นาสวยมาก นี่ ก็ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับ น้ำก็อาจจะไม่แรง ดูดน้ำออกจากนาจนนู่น น้ำจะล้นสระแล้วครับ นี่ ห้านิ้วเลย เต็มท่อห้านิ้วนะ ถ้าใครเคยดูก็จะรู้ว่าพุ่งเต็มท่อห้านิ้ว นะครับ นี่ น้ำจน เต็มสระหมดแล้วครับ จะล้นแล้ว เติมเข้าไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ก็พลังงานฟรีครับ ก็ถ้ามีโรงสีนะ หรือไม่เครื่องสีข้าวประมาณสักสามแรงก็เอามาสีได้ นะครับ เครื่องสับหญ้าเครื่องสีข้าว ปั๊มสมืดปั๊มไม่โขงไม่เกินสามแรงม้าเนี่ยนะครับ เจ็ดเก้าแผงเนี่ยสบายสบาย ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวยิงเจนสี่ก็ยังไม่ยังไม่ผลิตนะครับ อยู่ในระหว่างโปรโตไทป์และ ทดสอบ การเคลื่อนที่ว่าจะต้องเพิ่มเติมตรงไหนแต่ ก็ก็ค่อนข้างที่โอเคครับ คล่องตัวเนื่องจากรถมันสั้นลง ครับ อ่าเรื่องรถสั้นลง นี่มันก็ใช้เนื้อที่ประมาณสามเมตรตามความยาวตามความกว้างของแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ